สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับเซลมิก NETA ติวานนท์นะครับ วันนี้มิกก็มาเสนอโปรโมชั่น NETA V นะครับราคาพิเศษเพียง 499,000 บาทเท่านั้นนะครับจากราคา 549,000 บาท ซึ่งเราได้ส่วนลดอยู่ 50,000 บาทนะครับ 50,000 บาทนั้นนะครับสามารถเอาไปลดเงินดาวน์ก็ได้นะครับหรือลดราคารถให้เหลือ 499,000 บาท เช่นนะครับถ้าลูกค้าซื้อรถในราคา 549,000 บาทนะครับเงินดาวน์ 10% จะอยู่ที่ 54,900 บาท ลูกค้าสามารถลดได้เลย 50,000 บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นนะครับดาวน์เริ่มต้นครอบคลุมแบบคุ้มๆแบบแต่งครบๆแล้วก็ของแถมมาตรฐานพร้อมใช้งานของเรานะครับเบ็ดเสร็จลูกค้าจ่ายเพียง 7,900 บาทเท่านั้นนะครับย้ำนะครับ 7,900 บาทนะครับแล้วก็บวกค่ามัดจำป้ายแดงนะครับ 3,000 บาทลูกค้าได้คืนนะครับเราเก็บเป็นค่ามัดจำป้ายแดงเฉยๆนะครับโปรโมชั่นนี้จองเพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะครับตอนนี้ NETA V เราเหลือสีขาวและสีเทานะครับ อย่างละสีเท่านั้นนะครับลูกค้าชอบสีขาวจัดสีขาวชอบสีเทาจัดสีเทา นะครับรถไฟฟ้าประหยัด ค่าเดินทางแบบนี้นะครับราคาพิเศษแบบนี้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้เป็นตัวเลือกสำหรับลูกค้าที่กำลังหารถใช้งานคันเล็กๆใช้งานในเมืองนะครับไว้ส่งลูกไปโรงเรียนหรือไว้ไปซื้อกับข้าวหรือไว้ใช้จ่ายตลาดเดินทางไปสถานที่ใกล้ๆหรือไว้ไปทำงานก็เหมาะนะครับเหมาะกับผู้ใช้ยิ่งขับรถในกรุงเทพรถติดๆยิ่งเหมาะเลยนะครับชาร์จ1ครั้งนะครับวิ่งได้384กิโลนะครับค่าไฟต่อการชาร์จเพียง180บาท ไม่ถึง200บาทนะครับตัวนี้ประหยัดยังไงมิกฝากโปรโมชั่นดีๆของ NETA ติวานนท์ธานีไว้ด้วยนะครับสนใจโทรหามิกได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยครับ 0829351143 นะครับมิกยินดีดูแลลูกค้าในการออกรถหรือนัดหมายทดลองขับ มิกได้แนะนำการใช้งานให้ลูกค้าอย่างชัดเจนด้วยนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ